รัฐบาลลาวสั่งปิดข่าว ล้อมหมู่บ้านวิสามัญประชาชน หลังฉุนว้าแดงแต่ทำอะไรไม่ได้ คุณผู้ชมคะ อีกไม่นานประเทศลาวอาจจะไม่ใช่ประเทศที่สงบสุขอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเจียงตองในสปป.ลาวตอนนี้ เป็นภาพซ้ำของสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วในพม่า ก่อนที่จะมีสงครามกลางเมืองเริ่มขึ้น โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจสำนักข่าวชายขอบรายงานค่ะว่าได้เกิดเหตุปะทะรุนแรงที่ดอยภูผามน เมืองปากท่าแขวงบ่อแก้ว กลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายโจมตีทหารลาว ส่งผลให้ทหารเสียชีวิตหลายราย และด้านรัฐลาวก็ได้ตอบโต้โดยการระดมทหารจากส่วนกลาง เปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบล้อมหมู่บ้านเจียงตองค่ะ ซึ่งหมู่บ้านเจียงตองอยู่ห่างจากจุดที่ปะทะไม่กี่กิโลเมตร และในหมู่บ้านนี้ประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งค่ะ ปฏิบัติการนี้ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ารัฐลาวอ้างว่าเจียงตองเป็นแหล่งค้ายา ระบุว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในหมู่บ้านเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายา พร้อมกับมีการยึดแท่นปั๊มยาสองเครื่องในพื้นที่มาด้วย ซึ่งผลก็คือในวันนั้นนะผู้ชมหลังจากที่มีการลงไปในพื้นที่ก็มีการวิสามัญชาวบ้านไปประมาณ สี่ถึงห้า รายและยังมีชาวบ้านอีกกว่า สี่สิบ คนถูกควบคุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสอบสวนทันที พวกชาวบ้านที่เหลืออีกหลายร้อยคนก็หนีเข้าป่าเตลิดเตลิงกันไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งตอนนี้ค่ะหมู่บ้านนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านปิดตายไปแล้ว ถูกประกาศว่าเป็นเขตควบคุมพิเศษ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าโดยเด็ดขาด ทหารปิดทางเข้าออกทุกด้าน ส่วนเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุที่หนีไม่ทัน ตอนนี้ก็ถูกสั่งให้อยู่แต่ในบ้านห้ามออกมาเด็ดขาดค่ะ ด้านแหล่งข่าวความมั่นคงได้เปิดเผยค่ะว่าขบวนการค้ายาเสพติดในลาวมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทหารว้า ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในบริเวณชายแดนไทยและพม่ารวมไปถึงสามเหลี่ยมทองคำ โดยทุนของทหารว้าบางส่วนได้ไหลเข้ามาฟอกเงินในฝั่งลาว ทั้งผ่านการซื้ออาคารห้องพักและการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำของเจ้าเหวย แต่การที่รัฐลาวจะปะทะกับว้าแดงหรือว่ากลุ่มทุนเจ้าเหวยตรงๆเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นการประกาศสงครามกับผลประโยชน์ระดับมหาอำนาจก็ได้ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมสุดท้ายแล้ว คนที่รัฐเลือกลงมือด้วยกลับกลายเป็นชาวบ้านม้ง ในขณะเดียวกันในโซเชียลเนี่ยก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฝั่งลาว เกี่ยวกับการวิสามัญคนในหมู่บ้าน หลายคนเขาสงสัยค่ะว่ารู้ได้ยังไงว่าคนที่ถูกยิงเกี่ยวกับการโจมตีฐานทหาร คนลาวหลายคนชี้เลยค่ะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วต่อไปรับประกันได้เลยว่าประเทศลาวจะไม่มีวันสงบสุขอีก เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าหมู่บ้านเจียงตองเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงไหม หรือแค่เป็นหมู่บ้านชายแดนที่ถูกเลือกเป็นฉากบังหน้า ไปยัดเยียดความผิดไปมุ่งให้เขาผิดโดยที่เขาไม่รู้เรื่อง ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ค่ะโซเชียลฝั่งลาวออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลย อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ค่ะที่คอมเมนต์ว่าผู้นำลาวคนไหนกันที่เป็นคนสั่งทหารไปทำลายชาวม้ง คุณเนี่ยอยากจะให้เกิดสงครามหรือไง ชาวม้งไม่เคยกลัวความตาย ขอให้รัฐบาลออกมาชี้แจงโดยด่วน ถ้าคุณต้องการเป็นศัตรูกันจริงๆ ชาวม้งทุกคนพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้กับคนลาว พร้อมกับกองกำลัง ลองดูสิคนลาวจะทนไหวแค่ไหน การถือปืนชาวม้งถนัดอยู่แล้ว ถ้าไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย รัฐบาลลาวต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจน ว่าเพราะอะไรถึงได้เข้ามาทำลายชาวม้งกันแบบนี้ และถ้าเกิดยังไม่ให้คำตอบ ประเทศลาวจะสั่นสะเทือนหนักในครั้งนี้ ซึ่งนี่คุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นคนม้งมาคอมเมนต์หรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นนั่นแหละค่ะ ซึ่งก็ดูแล้วเหมือนว่าเขาจะพร้อมที่จะตอบโต้กลับทันทีด้วย ถ้าเกิดว่ารัฐบาลลาวไม่ออกมาชี้แจง และคอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าการที่ปิดชีพคนอื่นโดยที่ไม่สอบสวนข้อเท็จจริงก่อน เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมโลกยอมรับไม่ได้ และอาจจะก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองได้ค่ะ ซึ่งนี่ค่ะก็คือเสียงส่วนหนึ่งจากคนลาวเท่านั้นคุณผู้ชม แล้วก็เป็นคนม้งด้วย เจียงตองตอนนี้อาจจะเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่อาจจะเป็นบททดสอบสำคัญของประเทศลาว เพราะถ้าเกิดการเกิดเป็นชาวม้งหมายถึงว่าต้องถูกจับตายโดยที่ไม่มีเหตุผล ต้องถูกวิสามัญถูกจับกุมถูกควบคุม วันหนึ่งค่ะประชาชนกลุ่มเล็กๆเหล่านี้อาจจะไม่เงียบอีกต่อไป และนั่นอาจจะทำให้ลาวปวดหัวกับการสู้รบในประเทศเหมือนกับพม่าในตอนนี้ค่ะ